ครับ สวัสดีครับลูกๆครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยที่นี่ครับ Channel ครูคำนวณม่วนใจ๋ครับ วันนี้นะครับม่วนใจ๋เรียนรู้อยู่กับครูคำนวณนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องกรณฑ์ที่สองนะครับ เราเรียนกันไปแล้วทั้งหมด สี่ คลิปใช่ไหมครับ ก็ประกอบไปด้วยอะไรครับ เรื่องของรากที่สอง สมบัติเกี่ยวกับการคูณการหารใช่ไหมครับ แล้วก็ตามมาด้วยการดำเนินการด้วยการบวกกับการลบ แล้วก็ที่ผ่านมาหมาดๆนี้ก็คือการดำเนินการกรณฑ์ที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการคูณและการหารครับสี่คลิปผ่านไปแล้วครับ วันนี้ครับจะเป็นคลิปที่ห้า คลิปสุดท้ายครับของเรื่องกรณฑ์ที่สองนะครับ นี่เลยครับก็คือนำความรู้ทั้งหมดนะครับ มาหลอมรวมแล้วก็นำไปใช้นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณครูเสถียรวิเชียรสารนะครับ ที่สร้างสื่อดีๆนะครับ แล้วก็ให้เราได้นำมาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ติดตามผลงานให้กำลังใจคุณครูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอแมทคลาส ดอท อินโฟ นะครับ ครับ แล้วก็วันนี้เรียนรู้อยู่กับครูคำนวณนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลูกๆพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับ let's go นี่เลยครับ ไปดูโจทย์การนำไปใช้โจทย์ข้อที่หนึ่งครับ คณิตศาสตร์ของเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงและชีวิตประจำวันได้นะครับ ดูตัวอย่างนี้เลยครับ การเดินทางไกลของลูกเสือ หมู่หนึ่งนะครับ เป็นไปตามแผนผังดังรูปนี้ครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ โดยเริ่มเดินทางออกจากจุด A ไปทางทิศเหนือนี่ครับ เจ็ด กิโลเมตร เขาก็จะมาถึงจุด B หลังจากนั้นก็เดินต่อไปทางทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกก็เลี้ยวขวานะครับ เก้า กิโลเมตร ก็จะถึงที่จุด C ครับ หลังจากนั้นเขาก็เดินต่อไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือก็คือขึ้นข้างบนนะครับ อีก หก กิโลเมตร ถึงจุด D จุด D นี่คือค่ายพักแรมของเขานะครับ อยากทราบว่าระยะที่เขาเริ่มสตาร์ทจุดเริ่มต้นจุด A เนี่ยไปถึงค่ายพักแรมคือจุด D เป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร เพราะนั้นเราก็นี่เลยครับ ลากเส้นเลยนะครับ นี่ครับจุดที่เราต้องการหานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาแบบนี้ก็ไม่สามารถใช้ความรู้ปีทาโกรัสมาช่วยได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดตรงนี้มีระยะเท่าไหร่ทั้งหมดมันเก้า เพราะเราก็ต้องใช้วิธีต่อเส้นครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากให้ได้ ต่อแบบนี้เลยครับลูกครับ นี่ลากลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ลากตรงนี้ไปจบกันเป็นสามเหลี่ยมพอดี ซึ่งตัวที่ลากมาตรงนี้ครับเป็นจุด E ซี อี ก็ยาวเท่าไหร่ครับ ยาว เจ็ด นั่นเองนะครับ ส่วน เอ อี ย่อมเท่ากับ บี ซี ก็คือ เก้า เพราะนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีบทปีทาโกรัสได้เลยครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือระยะที่เขาห่างจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดพักแรมเราให้เป็น เอ ดี เลยนะครับ เอ ดี คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเป็น เอ ดี กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองใช่ไหมครับ C กำลังสองขออภัยครับ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองเพราะฉะนั้น B ของเราก็คือด้านประกอบมุมฉากนะครับก็คือนี่เลยครับ เอ อี กำลังสองบวกกับ อี ดี กำลังสอง หลังจากนั้นเราเติมตัวเลขเลยนะครับที่เรารู้ครับ เอ อี เท่าไหร่ครับ เอ อี ครับ เก้ากำลังสองนะครับส่วน อี ดี นะครับก็คือหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามกำลังสอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด สิบสาม คูณกันนะครับกับสิบสามเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเราก็จับสองจำนวนนี้มารวมกันเลยครับ กลายเป็นสองร้อยห้าสิบครับเราก็จะใช้ความรู้เรื่องของกรณฑ์ที่สองเข้าไปช่วยครับเมื่อถอดรากที่สองแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบก็ติด square root ไว้ เราก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายโดยใช้ความรู้รู้เรื่องกรณฑ์ที่สองก็คือการ กระจายหรือแยกตัวประกอบในนี้นั่นเองครับใช้แผนภาพต้นไม้ช่วยก็ได้นะครับเป็นยี่สิบห้าคูณสิบใช่ไหมครับ รูทยี่สิบห้าครับถอดได้ไหมครับถอดออกมาได้ เก่งครับได้ห้านะครับได้ห้ารูทสิบเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับว่า จุดที่เขาตั้งค่ายพักแรมนะครับจนถึงจุดเริ่มต้น นะครับเป็นระยะทางทั้งหมดห้า รูทสิบกิโลเมตรนั่นเอง นี่ก็คือ ลักษณะโจทย์ตัวอย่างการนำเรื่องกลที่สองไปใช้นะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์เราดูตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ นี่ครับจากรูปครับเป็นกล่องทรงลูกบาศก์ใบหนึ่งครับ มีแต่ละด้านยาวสิบสองนิ้วหมดเลยนะครับสิบสองกว้างสิบสองยาวแล้วก็สูงนะครับจงหา เอ ซี เอ ซี ก็คือตรงนี้นะครับนี่ครับ เอ ซี นี่ครับ เอ ซี แสดงว่า เอ ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ เราก็ได้ความสัมพันธ์เลยใช่ไหมครับทฤษฎีบทพีทาโกรัส C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองเพราะฉะนั้น C กำลังสองของเราคือใครครับ คือ เอ ซี กำลังสองนั่นเองบวกด้วยด้านประกอบครับคือ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสอง รู้อะไรเติมเลยครับ เอ บี เอ บี อยู่นี่ครับ เอ บี สูงเท่าไหร่ครับสิบสองครับ บี ซี รู้ยังครับยังไม่รู้ครับไปหาก่อนครับ บี ซี ครับก็เป็น ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเหมือนกันครับนี่ครับยกมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะหา บี ซี นี่ครับ บี ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเลยนะครับก็ใส่เลยครับ บี ซี กำลังสองเท่ากับ บี ดี กำลังสองบวก ซี ดี กำลังสองนะครับหรือ ดี ซี กำลังสองก็ได้ครับรู้อะไรเติมครับเห็นไหมครับด้านประกอบยาวด้านละสิบสองหมดเลยครับ ก็เป็นสิบสองกำลังสองบวกสิบสองกำลังสอง ก็เป็นอะไรครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสองร้อยแปดสิบแปด บี ซี กำลังสองเอามาใส่ตรงนี้เลยครับวืบนี่ครับ เอาสองแปดแปดมาเติม เราก็หาค่าต่อเลยครับ สิบสอง สิบสอง คูณกันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สองร้อยแปดสิบแปด เป็นเท่าไหร่นะครับ เป็น สี่ร้อยสามสิบสอง ถอดรากที่สองมาเลยนะครับ เพราะเราต้องการหา เอ ซี ตัวเดียว เอ ซี ตัวเดียว ถอดรากไม่ได้ใส่รูทติดไว้แบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ทำตัวนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายครับ ใช้การแยกตัวประกอบช่วยนะครับ แผนภาพต้นไม้ก็ได้ครับ จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณสาม นะครับ ติด square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถอดได้ไหมครับ ได้นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ เก่งครับ ได้ สิบสอง รูทสาม เพราะฉะนั้นด้าน เอ ซี ยาวทั้งหมด สิบสอง รูทสาม นั่นเองนะครับ ต่อไปครับไปดูโจทย์การนำไปใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่สามของวันนี้นะครับ ลานกีฬากลางแจ้งวงกลมสองแห่ง สำหรับผู้ใหญ่และเด็ก นะครับโดยผู้ใหญ่นะครับมีพื้นที่ สองร้อย พายตารางเมตร ของเด็กมี ห้าสิบ พายตารางเมตร จงหาว่ารัศมีของลานกีฬาสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยยาวกว่าลานกีฬาของเด็กกี่เมตรนั่นเอง วาดรูปประกอบเลยครับ นี่ครับลานผู้ใหญ่ครับ พื้นที่ สองร้อย พาย เด็กครับ ห้าสิบ พาย แสดงว่าเมื่อมีวงกลมนะครับเขาถามรัศมีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวงกลมเราก็มีรัศมีตัวนี้ให้เป็น R ใหญ่ก็แล้วกันครับ ของเด็กวงเล็ก R เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหารัศมีออกมาให้ได้ แล้วก็นำรัศมีมาลบกัน เพราะผู้ใหญ่ยาวกว่าเด็กเท่าไหร่ก็เอามาลบกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมีพื้นที่มาให้จะหา R แสดงว่าเราต้อง ใช้อะไรครับ ความรู้เรื่องการหาพื้นที่ของวงกลมสูตรว่าอะไรครับ พาย r กำลังสองนั่นเองนะครับ เราก็แทนสูตรเลยครับ พาย r กำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับอะไรครับ สองร้อย พาย สองชุดนี้แก้สมการให้ง่ายๆนะครับ ตัดปัญหาเรื่องพายออกไปจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ใครเหมือนกันครับ พายเหมือนกันครับ พายหารพายหายไปเหลือ r กำลังสองครับ เท่ากับสองร้อยนะครับ พายหารพายจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปแทนค่าแล้วมาตัดทอนที่หลังจะยุ่งยากนะครับ ตัวแปรหารกันไปเลยครับ ตัวแปรที่แทน รัศมีคือพายอ่าแทน สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองจุดเจ็ด เป็นพายครับ ตัดไปเลยนะครับ เหลือ r กำลังสอง เพราะฉะนั้น r เดียวก็ติดรูทสองร้อยใช่ไหมครับ ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้เท่าไหร่ครับ สองร้อย แยกตัวประกอบ แผนภาพต้นไม้ช่วยก็เป็นอะไรครับ หนึ่งร้อยคูณสองนะครับ หนึ่งร้อยถอดออกมาได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบรูทสองเยี่ยมมากครับ จบแล้วครับ นี่คือรัศมีของสนามผู้ใหญ่ ทำเหมือนเดิมครับกับสนามเด็กครับพาย r กำลังสองกับสูตรของพื้นที่วงกลมพาย r กำลังสองอันนี้ r เราเป็น r เล็กก็พาย r กำลังสองไปเลย เท่ากับห้าสิบพายมีใครเหมือนกันที่หารกันได้ครับพายหารพายหรือพายตัดพายได้เลยครับปุ๊บหายไปแล้วครับ เหลือ r กำลังสองเท่ากับห้าสิบ r เดียวก็คือติดรูทห้าสิบครับ แยกตัวประกอบหรือใช้แผนภาพต้นไม้รูทห้าสิบก็คือ ยี่สิบห้าคูณสองครับรูทยี่สิบห้าถอดได้เท่าไหร่นะครับ ถอดได้สองครับเก่งมากอ้าวขออภัยสอนได้ห้านะครับได้ห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าก็เป็นห้ารูทสองครับสนามเด็กเรียบร้อยครับเอามาทำไมกันนะครับ รัศมีผู้ใหญ่ยาวกว่ารัศมีของลานเด็กเท่าไหร่ก็เอามาลบกันครับ สิบรูทสองลบกับห้ารูทสองเพราะนั้นความรู้เรื่องกรณฑ์ที่สองเรื่อง การบวกและการลบใช่ไหมครับดึงรูทสองมาหนึ่งตัวเอาจำนวนจริงข้างหน้ามาลบกันสิบลบห้าเหลือ ห้าแล้วก็ดึงรูทสองมาตัวเดียวแบบนี้ครับ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพราะนั้นคำตอบคือ ยาวกว่า จำนวนห้ารูทสองเมตรนั่นเองครับ โอเคครับเคลียร์ครับตัวอย่างถัดไปเลย คราวนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้านละ A หน่วยจะมีความสูงและมีพื้นที่เท่าไหร่เขาถามสองอย่างนะครับวาดรูปประกอบครับ ยาวด้านละ A นะครับเขาต้องการหาความสูงแบบนี้ครับ เพราะนั้นก็เป็นอะไรอีกแล้วครับ ทฤษฎีบทปีทาโกรัสครับ เอ ซี ยาว A นะครับส่วนตรงนี้นะครับ บี ดี กับ ดี ซี เป็นครึ่งหนึ่งทั้งหมดยาว A ครึ่งหนึ่งก็คือ A ส่วนสองใช่ไหมครับ อ่ะเราไปหาความสูงกันเลยครับ เอ ซี กำลังสองเท่ากับ ดี ซี กำลังสองบวก เอ ดี กำลังสองใครรู้เติมเลยครับ รู้หมดเลยนะครับ เอ ดี A ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะครับ เอ ซี คือ A กำลังสอง ส่วน เอ ดี อยู่ไหนครับ เอ ดี เอ ดี คือความสูงไม่รู้นะครับไม่รู้ ดี ซี A ส่วนสองกำลังสองเราต้องการหา เอ ดี ครับย้ายครับจากบวกกลายเป็นลบครับ ย้ายบวกไปเป็นลบสองชุดนี้ทำส่วนให้เท่ากันจะต้องให้มีตัวนี้มีส่วนเป็นเลขอะไรครับเลขสี่เอาสี่ไปคูณนะครับ ก็กลายเป็น สี่ เอ กำลังสองนะครับลบ A กำลังสองส่วนสี่เพราะฉะนั้นส่วนเหมือนกันแล้วครับ สี่ เอ ลบ หนึ่ง เอ เหลือ สาม เอ กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการ เอ ดี ครับความสูง เอ ดี ตัวเดียวก็ใส่รูทเลยครับปืดอย่างนี้ครับ แล้วก็มานั่งดูเอ๊ะใครถอดหรือทำอยู่ในรูปอย่างง่ายได้ นี่ครับ A กำลังสองนิยามเรามีใช่ไหมครับติดรูททั้งบนทั้งล่างนี้ครับ ตัวนี้ใครถอดได้ครับ A กำลังสองตามนิยามใช่ไหมรูท A กำลังสองจะได้เท่ากับ absolute A ใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้ A คือความยาวต้องมีค่าเป็นบวกเรารู้แน่นอนเพราะนั้นดึงออกมาได้ A ได้เลยนะครับ ก็กลายเป็น A คูณกับรูทสามรูทสี่คือเท่าไหร่ครับ คือสองใช่ไหมครับนี่ครับก็คือรูทสามส่วนสองแล้ว A ถอดได้ก็ติด A ไว้ด้านหลัง นี่คือความสูงนะครับตรงนี้ครับ เอ ดี เราไปหาพื้นที่ครับพื้นที่สามเหลี่ยมสูตรว่าอะไรนะครับเศษ หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานคือ บี ซี ใช่ไหมครับสูงคือ เอ ดี เราได้มาหมดแล้วนะครับ บี ซี ยาวเท่าไหร่นะครับ บี ซี ยาว A นะครับ บี ซี ยาว A สูงเมื่อกี้แล้วได้มาแล้วครับรูทสาม คูณ A และส่วนสอง เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ เศษก็คือหนึ่งคูณ A คูณรูท สาม เอ เพราะนั้นรูทสามคูณ A คูณ A ก็คือ ได้รูท สาม A กำลังสอง สองคูณสองเป็นสี่นี่คือพื้นที่ของสามเหลี่ยม ด้านเท่า คือรูท สาม A กำลังสองส่วนสี่โดยมีความสูงคือรูทสาม ส่วนสองแล้วคูณ A เป็นความรู้ที่เราได้เรียนกันมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดสี่คลิปเอามาหลอมรวมมาใช้ประโยชน์ในคลิปที่ห้านะครับ คือการนำไปใช้นั่นเองครับ โอเคไหมครับลูกๆครับ เคลียร์นะครับเคลียร์นะครับวันนั้นวันนี้นะครับลูกๆตั้งใจเรียนรู้กันอย่างดีเลยนะครับนำความรู้มาหลอมรวมและมาใช้ในคลิปที่ห้าคือการนำกรณฑ์ที่สองไปใช้จะเห็นว่ายากไหมครับลูกๆครับ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นใช้ความรู้มอต้นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอาเรื่องกรณฑ์ที่สองมาเติมเต็มเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นใครที่อยากดูคลิปเก่านะครับหรือคลิปที่ผ่านมานี่ครับตรงกลางนี้ครับไปเลือกดูและเลือกชมติดขัดตรงไหน เม้นสอบถามเม้นถามกันมาได้เลยบอกเล่าเก้าสิบกันได้เลยครับที่ใต้คลิปนั้นๆได้เลยนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมครับลูกๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับวันนี้ครูคำนวณต้องขอบใจลูกๆทุกคนนะครับเรียนรู้อยู่ที่บ้านที่ Channel ครูคำนวณม่วนใจพบกันคลิปหน้านะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ